แดงนี่พยัคฆ์สุรินทร์ ศิษย์เจ๊กานต์ ส่วนน้ำเงินนี่อรรถชัย ส.สุขสำราญ แดงนี่ซ้ายครับ นี่เป็นคู่ถ่ายทอดคู่ที่ 4 ครับ ของ พักยกมวยไทยเลือดไทยครับ โอ้ยเอา แดงนี่สั้นกว่าครับ มวยซ้ายส่วนน้ำเงินนี่ได้ช่วงได้ลอยครับ มีรอยสักที่แผ่นหลังครับ ว่ากันต่อเกมยก 2พี่แดง โอ้แฟนๆนี่ไม่ยังหนาตาครับมาเริ่มเข้าสู่คู่สำคัญ ก็ถือว่าสำคัญแทบทุกคู่ครับ แม่
แต่ว่าเดิมพันเยอะดิคู่เอกอ่ะ 260,000
ส่วนมิจฉาชีพนี่ก็ ตอนนี้มาล้วงที่ล็อกผู้บรรยายแล้วตอนนี้
โอ้ <laughs> โอ้ยอย่างว่านับช่วงนี้ครับ นี่เขาจะมาแต่เฉพาะ
ผู้บรรยายเนี่ยบอกแต่ให้แฟนมวยระมัดระวังที่ไหนได้มาล็อกผู้บรรยายครับ
โอ้ ดูว่าซ้า
โจ้ห้วยทับทันถูกใจไปแล้ว
ยจากสุรินทร์ครับแต่ได้มุมแดงครับนี่พยัคฆ์สุรินทร์ศิษย์เจ๊กานต์ น้ำเงินนี่จากยโสธรครับนี่ทีมงานของอรรถชัย ส.สุขสำราญครับ นี่
นี่พยายามสอดในไล่แขนครับแม่ ข้อแข็งด้วยกันทั้งคู่ครับ พยัคฆ์สุรินทร์กับอรรถชัย
นี่ก็ถือว่าซ้ายครับจากสุรินทร์ครับขวาจากเมืองบั้งไฟ รูปร่างได้สูงได้ลอยครับแต่ของอรรถชัย ส.สุขสำราญ ถือว่าเจ้าผู้ซ้ายจังติดทางด้านของ พยัคฆ์สุรินทร์ ก็ถือโอ้ นี่ซ้ายครับทางด้านของพยัคฆ์สุรินทร์ ต้องดูว่ายกที่สองครับ โอ้ยซ้าย แข้งซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับตอนนั้นของ พยัคฆ์สุรินทร์ นี่โอ้ยซ้ายอีกแล้ว นี่จากปราสาทเขาสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ขวาคอยเหน็บล่องสูงครับ นี่หลากหลายครับแต่ด้านของบุญน้ำเงินก็จากเมืองบั้งไฟครับยโสธร โอ้ จบยกที่สองครับยกที่สอง ยกที่สามครับ แดงนี่สุรินทร์น้ำเงินยโสธรครับ ได้สูงได้ลอยครับตัวนี้ของบุญน้ำเงิน นี่ระวังระยะของสดมากๆครับแต่ด้านของอรรถชัย ดูว่าเจอความก่อความเก่าของทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ ต้องดูว่าเป็นเก่าเก๋าเกมด้วยกันครับ ซ้ายเริ่มออกเริ่มขยับก็จะได้ของ ยัดด้วยเข่าซ้าย เอาซ้ายมาก็จะได้ของ พยัคฆ์สุรินทร์ โอ้ลูกขวางครับ แต่ได้ของอัตชัย โอ้ ซ้ายยังไม่ถึงครับทางด้านของ พยัคฆ์สุรินทร์ ทีมงานศิษย์ป๋าเดิม ยังไม่ถึงครับทางด้านของ พยัคฆ์สุรินทร์ ซ้าย แม่ แค่โอ้โห แข้งก้อยบอกแล้วตีด้วยเข่าขวาครับทางด้านของ พยัคฆ์สุรินทร์ ของไล่แขนมาครับดู โอ้ได้สูงได้ลอยทางด้านของอัตชัย ซ้ายซ้ายคืน แข้งขวาครับ นี่สกัดครับทางด้านของ เสียลูกเสียทรงไปทางด้านของอัตชัย นี่ออกเดินด้วยเข่าขวาครับมาเอาเข่าซ้าย นี่เราของมา จบยกที่3ครับหมดยกที่3เราจะถ่ายทอดอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้กับคู่หลังแล้วคู่เอกใหญ่ครับ ยกที่4ครับ มีเท่าไหร่ก็ว่ากันเลยครับซ้ายแม่ประเภทเก่าครับ นี่แต่ด้านของพยัคฆ์สุรินทร์ หอมมาเริ่มเกาะเริ่มคลองแล้วหักไปอ้าว ขวามาอ้าวขวาคืน ยัง หอม ต้องดูว่าใครจะยุบใครจะยุบขวางขวาง เด้งด้วยเข่าขวาไป โอ้ นี่ยังดูไม่ออกก็ยังบอกไม่ถูกครับนี่ยี่ห้อชักโอ้ยซ้ายซ้ายกินกันไปใหม่ ของ เข่าขวาคอยขยับไป ซ้าย แม่ของ โอ้ ซ้ายแม่ยังเหนียวยังเหนียวครับแม่ เข่าขวาไป ซ้าย โอ้ เอาปีครับเชือกรวม ยกที่สี่ต่อครับ โอ้ แตกด้วยว่าแพทย์โอ้ โอ้พลิกล็อกเลยเนี่ยโอ้แผลเฉอะเลยพ่อแพทย์ โอ้ ว้าวโอ้ยคิ้วแตกเฉอะเลยครับ เต้ครับ นี่ เก๋าเอาอยู่ครับแต่ด้านของพยัคฆ์สุรินทร์